สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านวันนี้ ข้อพระคัมภีร์ที่อยากให้เราอ่านวันนี้อยู่ที่อิสยาห์บทที่ 53 ข้อที่ 6 ได้อ่านว่าจั่งซี้เนาะ เราทุกคนหลงเตลิดไปเหมือนแกะ แต่ละคนหันไปตามทางของตน และองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงวางความชั่วช้าของเราทุกคนไว้บนตัวเขาเนาะ ข้อนี้ว่าเฮาสู่คน สู่ผู้สู่คนก็ได้เหี่ยไปเนาะ ในชีวิตของเฮาจากทางของพระเจ้านะครับ ได้ตามใจของเจ้าของเนาะ แทนที่จะตามทางของพระเจ้าเนาะ แต่ขอบคุณพระเจ้า ข้อนี้บอกว่าพระเจ้าได้เห็น แล้วก็เมตตาเฮา ได้วางความผิดบาปความชั่วช้าของเฮาสู่ผู้สู่คน อยู่เทิงพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งพระคุณและเมตตา ย้อนว่าเฮาสู่คนมีแนวโน้มที่จะเหี่ยไปจากทางของเพิ่นนะครับ แม้นว่าเฮาเป็นคนที่เป็นลูกศิษย์พระเยซูหลายปี เฮาก็ยังเหี่ยได้นะครับ แล้วก็บางครั้งก็เป็นเฮาห่างไกลจากพระเจ้ามาก บางเทื่อก็อาจจะไม่ไกลเท่าไหร่ คนอื่นอาจสิบ่ฮู้ แต่เฮาฮู้ว่าเฮาบ่ได้อยู่ในทางของพระเจ้า 100% นะครับ ขอให้พระเจ้าเมตตาเฮานะครับ ตามปกตินะ เฮาคิดว่าเขากำลังเฮ็ดสิ่งที่ต้องเฮ็ดเนาะ คิดว่าลูกแกะที่หายไปเนาะ บ่ได้ตั้งใจ โอ้ วันนี้อยากจะหนีไปจากฝูงแกะเนาะ อยากจะหนีไปจากผู้เลี้ยง แค่ตามใจของตนเองแล้วก็ลืมเนาะ ลืมว่าบ่ได้อยู่กับฝูงแกะแล้ว บ่ได้อยู่กับผู้เลี้ยงแล้วเนาะ มีหลายอย่างในโลกนะที่สิเกิดขึ้นเนาะ กับเฮาที่สิเฮ็ดให้เฮาหลงทาง บางครั้งก็เป็นสถานการณ์เหมือนตอนนี้เนาะ ที่มีโรคโควิด บางคนอาจจะเหี่ยไป ย้อนว่าบ่มีโอกาสมาร่วมกันกับพี่น้องในพระเยซู และรับการหนุนใจ รับกำลังใจจากคนอื่น บางครั้งเราเหี่ยไปย้อนว่าเฮายุกลัวนะ เฮาย้านเนาะ เฮาย้านว่า โอ้ จะมีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเราไม่ได้ทำบาป ทำชั่ว เฮาก็เลยเฮ็ดเนาะ เพราะว่าเฮากลัวเนาะ บางเทื่อเฮาหลงไปเพราะว่าเรายุ่งหลาย ยุ่งหลายเลยค่อยๆ ลืมที่จะแสวงหาพระเจ้า ที่จะใช้เวลากับพระเจ้า เฮาทุกคน พระคัมภีร์บอกว่าเฮาทุกคนเคยเหี่ยไป เฮาควรจะถ่อมใจลง และก็สารภาพ คันว่าเฮาฮู้สึกว่าเฮาได้เหียไปเนาะ และบางเทื่อเฮาเหียไปแต่บ่ฮู้ เฮาขอให้พระเจ้าทรงเปิดตาของเฮา เพื่อเฮาสิฮู้ว่าเฮาเป็นยังไงนะครับ ให้พระเจ้าซอยเฮาที่จะอยู่ใกล้ชิดกับผู้เลี้ยงของเฮา คือพระเยซูคริสต์เจ้า ในพระคัมภีร์มีเรื่องของผู้เลี้ยงแกะ มี 100 โตนะ แต่โตหนึ่งก็หายไป แล้วก็ผู้เลี้ยงก็ได้ออกไปหา ตามหา จงได้พบได้พ้อนะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ผู้เลี้ยงของเฮาคือพระเยซู ก็ตามหาเฮาเมื่อเฮาเหียไป บ่ได้ทิ้งเฮา บ่ได้โมโห บ่ได้ด่าเฮา แต่มาหาเฮาเพื่อสิซอยเฮาเนาะ ที่สินำเฮากลับมาอยู่กับเพิ่น อยู่กับพี่น้องนะครับ วันนี้ถ้าพี่น้องเนาะก็รู้สึกว่าห่างๆ จากพระเจ้า รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้เจตนา หรืออาจจะเจตนาก็ได้ แต่รู้สึกว่า โอ้ บ่ได้อยู่ใกล้ชิดกับพระเยซูคือเดิม บ่เป็นหยังนะครับ พระเจ้าเต็มไปด้วยพระคุณและเมตตา พระเยซูได้ตายบนไม้กางเขนเนาะ และรับบาปของท่านแล้วเนาะ ทุกอย่างที่ไม่ดีเนาะ ที่ทุกความผิดพลาดทุกอย่างที่เคยเฮ็ด พระเจ้าได้เอาและวางไว้เทิงพระเยซูบนไม้กางเขนนะครับ ฉะนั้นสามารถที่จะกลับมาหาเพิ่นได้ แล้วก็เว้าความจริง บ่ต้องซ่อนตัวจากเพิ่น แต่เปิดตัวต่อพระองค์ เปิดกว้างต่อพระเจ้า และสารภาพต่อพระเจ้า และขอให้พระเจ้าให้อภัยเนาะ โอ้พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักเราทุกคน และที่พระเยซูเป็นผู้เลี้ยงที่ดี ที่ได้ห่วงลูกแกะ และฮักลูกแกะของพระองค์ โอ้พระองค์เจ้าข้า ขอให้พระองค์ทรงให้อภัยพี่น้องของเฮาและอาจารย์เองและทุกคนที่เมื่อเฮาเหียไป ให้พระเจ้าให้พระคุณแก่เฮา นำเฮากลับมาอยู่ใกล้ชิดกับพระองค์ ฮาเลลูยา ขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรสู่ผู้สู่คน อาเมนนะครับ